สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่สี่กันยายนสองห้าหกสี่นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตครับความคืบหน้าหลายท่านที่สอบถามนะครับว่าในส่วนของงวดที่สองเนี่ยมีกำหนดการโอนวันไหนนะครับก็ต้องบอกว่านะครับมีความคืบหน้าเรื่อยๆนะนะครับยังไงก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะกันนะครับนะเดี๋ยวจะมีสรุปในส่วนของความคืบหน้าในงวดที่สองให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับตามที่ประกันสังคมได้สรุปแล้วก็แจ้งแบ่งปันนะครับก็คือว่ามาตรการเยียวยาประกันสังคมเนี่ยก็จะมีมาตราสามสิบสามนะครับมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบนะครับในส่วนของสิบสามจังหวัดแรกนะครับผมก็มีการอนุมัติเยียวยาสองเดือนเรียบร้อยแล้วนั่นคือมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบนะครับอันนี้รอในเรื่องของการจ่ายเงินนะเดี๋ยวจะแจ้งว่านะครับมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในส่วนของมาตราสามสิบสามนะครับก็จะมีเข้าครม.ในนะครับสัปดาห์หน้าว่าจะมีการอนุมัติในส่วนของเดือนที่สองในสิบสามจังหวัดหรือไม่อย่างไรนะครับยังไงก็ลุ้นนะให้มีการได้รับอนุมัตินะครับถ้าเราดูในเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยนะครับทั้งงวดแรกมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบเนี่ยได้รับไปแล้ว ห้าพัน บาทนะครับผมส่วนมาตราสามสิบสามก็ได้รับไปแล้วในงวดแรกก็คือ สองพันห้าร้อย บาทของงวดสองเนี่ยนะครับซึ่งทางด้านของประกันสังคมได้มีการอัปเดตล่าสุดนะครับก็คือมีการจะโอนให้เนี่ยในช่วงของเดือนตุลาคมอ่านะครับนี่ก็มีความคืบหน้ามาละช่วงเดือนตุลาคมนะครับสิ่งที่ยังขาดอยู่แล้วก็เดี๋ยวตามกันต่อเนื่องเหมือนกันก็คือว่าคำว่าตุลาคมในงวดสองของมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนะครับในสิบสามจังหวัดแรกที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะครับระบุลงวันไหนอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะการอัปเดตนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในส่วนของสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มนะครับซึ่งที่ประกาศล่าสุดเนาะอันนี้ก็เป็นการอนุมัติแค่หนึ่งเดือนอยู่นะครับเดี๋ยวไงความคืบหน้าก็ต้องรอดูกันต่อนะครับว่าสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มด้านหลังเนี่ยน่าจะมีการขยายระยะเวลาต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นบทสรุปในเรื่องของการเยียวยาล่าสุดของเดือนที่สองนะครับสิ่งที่เราได้รับทราบก็คือกรอบของเดือนละนะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมีการโอนแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงวันไหนเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการที่เราได้รับนะครับเงินเนี่ยนะครับทางด้านของประกันสังคมก็มีการเขาเรียกว่าแบ่งปันข้อมูลนะซึ่งก็มีการสัมภาษณ์นะครับถ้าล่าสุดเลยก็คือวันที่สองกันยายนสองห้าหกสี่นะครับทางช่องเราเนี่ยนะฮะก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวในการสัมภาษณ์นะครับของท่านโฆษกประกันสังคมเช่นเดียวกันเนี่ยนะท่านลองไปลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะก็จะได้คำตอบนะฮะมากขึ้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวไงอาจจะขึ้นคลิปนะต่อเนื่องให้จากในส่วนของการ ดูคลิปนี้จบนะท่านก็สามารถกดดูได้เลยนะนั่นคือเป็นการให้สัมภาษณ์ข้อมูลล่าสุดนะประกันสังคมในเรื่องของเงินเยียวยาจากโฆษกประกันสังคมครับนะที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับก็เดี๋ยวลองดูข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมกันนะเอาละวันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตความคืบหน้าของงวดที่สองนะครับที่ระบุนะรอบเดือนมาแล้วคือตุลาคมนะครับส่วนวันติดตามมาต่อเนื่องครับถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะนะครับยังไงมสามสิบสามนะครับสัปดาห์หน้าที่เข้าครม.ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ได้การอนุมัติแล้วกันนะก็จะได้สองเดือนเหมือนกันนะครับส่วนมาตราสามสิบเก้ากับสี่สิบที่อยู่ในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มที่มีประกาศนะครับกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับท่านได้รับสองเดือนอยู่แล้วนะครับเอาละก็เป็นการอัปเดตสั้นๆในประมาณนี้และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ